온종일 내 머리 위로 네 생각만 핑퐁 귀를 막아도 울려대는
안녕하세요 저는 선수남자입니다 วันนี้เราจะไปพาทุกคนนะครับ เออพาทุกคนอะไปทัวร์คาเฟ่แถวย่านหัวลำโพงกัน เป็นคาเฟ่โอเค
ครับผม โอเคครับ
เป็นคาเฟ่ boy group วงหนึ่ง
อ่า
เป็นของใครครับพี่พาร์ค
อ่าก็เป็น Serim นะครับ Allen แล้วก็ครบรอบสองปีของ CRAVITY ด้วยครับจัดรวมกันเลย
อ๋อ คาเฟ่อยู่ในเฟ่เดียวกันเลยนะครับ
ใช่ครับจัดรวมกันเลยครับ
ส่วนบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ พวกเราไปเก็บภาพมาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย
ไปดูกันเลย
มาชมบรรยากาศของงานแบบ three in one กันเลยละกันครับ เริ่มที่โซนแรกนะครับ Happy Birthday พักเซริม วันเกิดของเซริมนะครับ วันที่ สาม มีนาคม นี่ครับจะเป็นบริเวณของ X Stand ด้านนี้นะครับจะเป็นโต๊ะให้เขียนจุดลงนามถวายพระพรครับ <laughs> นี่ครับมีป้ายเขียนว่า To CRAVITY จาก Ravity ด้วย มาครับด้านนี้จะเป็น X Stand นะครับของ ฝั่งขวาจะเป็นอันเลนและฝั่งซ้ายจะเป็น ครบรอบ สอง ปีของ CRAVITY นะครับว่า Starship เนี่ยเดบิวต์มา สอง ปีแล้วนะ นี่ครับจำนวน member ทั้งหมด เก้า คนครับ วันจริงๆที่เป็นวันครบรอบเนี่ยจะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนนะครับ นี่ครับด้านนี้จะเป็นวันเกิดของอันเลน ด้านบริเวณทีวีนะครับจะมีการเปิด Performance จาก Studio Choom ด้านนี้นะครับจะเป็นรูปของเซริมนะครับในงานอีเวนต์ต่างๆ โอ้ cup sleeve นี่ถือว่าแอบแอบเหล่เหมือนจะมีทั้งหมด สาม ลายเลย นี่นะครับจะเป็นรูปเซริมจากงาน fansign ครับ แล้วก็อัลบั้มของ CRAVITY ที่มีลายเซ็น ก็ผมนี่ก็ชื่นชอบอัลบั้มของ CRAVITY มากครับ เพราะว่าคุณ Starship เนี่ยเขาก็ทำอัลบั้มมาปกประมาณนี้ และก็เป็นประมาณนี้ตลอดด้วย ด้านนี้จะเป็น บง CRAVITY นะครับ แล้วก็จะเป็นสโลแกนของ Official แล้วก็จากทางบ้านมาส อ่าเราจะเจอกับรูปที่เป็นของ unit และก็เป็นรูปวงบ้างแล้วนะครับ มีการเรียงตามไทม์ไลน์ด้วยนะครับ โอ้สโลแกนนี้ผมว่าน่ารักมากเลย เหมือนจะมีรูปหมูด้วย น่ารักมาก หน้านี้ก็จะเป็นรูปวงนะครับ ที่ไปออกรายการต่างๆ หรือว่าครบรอบเมื่อปีที่แล้ว มาที่บริเวณทางด้านขวามือเวลาเดินเข้ามาทางร้านนะครับ เมื่อกี้ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวันเกิดของเซริม ขวามือนะครับ Happy Birthday อเลนครับ ก็ในเมื่อเรา Happy Birthday พี่ใหญ่ไปแล้วเนี่ยเราก็จะ Happy Birthday พี่รองของวงกันด้วยนะครับ นี่ครับสโลแกนคำว่าอเลน บริเวณชั้นวางของเนี่ยจะมีรูปนะครับ แล้วก็เป็น prop สังเกตว่าจะมีตุ๊กตาเพนกวินด้วย ว้าว ใช่เลยเพนกวินครับ แล้วก็จะมี cup sleeve นะครับ มีเพนกวินอีกแล้ว เพนกวินเนี่ยต้องเกี่ยวข้องอะไรกับอเลนแน่ๆ ใครทราบเนี่ยช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่ครับ รูปอเลนครับ เป็น mini heart สังเกตว่าจะเป็น mini heart ทั้งนั้นเลย รูปนี้ก็ mini heart อีกเช่นกันครับ นี่ครับม่านมีคำว่า Happy Birthday ด้วย Give away นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นโปสการ์ดครบรอบ สอง ปี ขวามือจะเป็นโปสการ์ดของเซริม พลิกมาด้านหลังเนี่ยมีให้เราเขียนอวยพรกัน แล้วก็ hashtag two year with CRAVITY และก็ happy CRAVITY day ด้านขวามือนะครับ Happy SERIM Day สองพันยี่สิบสอง และ All Day with SERIM ครับ ด้านนี้เราเอา Give away เนี่ยมากางนะครับ ทางทีมงาน staff เนี่ยใจดีมากให้ Give away เรามาครบเลยครับ sleeve ทั้งหมด สาม ลายเลยของอเลนเซริม และก็ครบรอบ สอง ปีครับ ขอบคุณนะครับทีมงาน แล้วก็มี photocard ประกอบอยู่รอบๆนะครับ เมื่อกี้มีสติกเกอร์ด้วย ด้านล่างนะครับจะเป็น Give away ของวันเกิดเซริมครับ อีกด้านนะครับจะเป็น Give away ของอเลนนะครับ จะมี photocard เคลือบโฮโลแกรม แล้วก็จะมีสติกเกอร์รูปหัวใจ น่ารักมาก นี่ทีมงานซอนซูก็ได้ไปถ่ายรูปสติกเกอร์นะครับ ถือว่าหล่อเหลาเอาการเลยทีมงานซอนซู ก็ถ้าเกิดผมพลาดผิดพลาดอะไรขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาเขาเรียกว่าแอรอนหรือว่าอาเลนเหมือนกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับวันกับบรรยากาศคาเฟ่ในวันนี้นะครับ
ใช่
ถ้าชอบยังไงอะก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ มาพูดคุยกันว่าเฮ้ยเราชอบตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยอ่าส่วนคลิปต่อไปอ่ะจะเป็นคาเฟ่ไหนเนี่ย ก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
ใช่ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับ ผมโป้กับพี่พาร์ทต้องไปกันแล้ว ก็우리는 선수 남 자 입니 다 안 녕 บ๊ายบายครับ
선수 남 자 입니 다.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ